เห็นไหมยังอยู่ ทุกคน แชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ ทุกคนเห็นไหม ผมเปิดไฟเมื่อกี้ยังอยู่นะ ทุกคน เห็นไหม นั่นไง นั่นไง เดี๋ยวผมซูมมาทุกคน นี่ไงเห็นปะ เห็นปะ นั่นไงเห็นปะ เห็นไหม ไฟสีเขียว เห็นไหมทุกคน เห็นไหม ไปไหนไปไหนแล้ว ไฟสีเขียวเห็นปะ เห็นไฟสีเขียวไหมเมื่อกี้มันลอยอยู่ข้างหน้าเลย หายไปแล้ว เคขนลุกเลย แต่เมื่อกี้ไฟอะไรไม่รู้สีเขียว โอเค ทุกคนเอาแล้วนะ